สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่อง POCO F6 แล้วก็ POCO F6 Pro ที่ได้เปิดตัวไปนะครับทำราคาออกมาได้ดีมากๆนะ ตัวเริ่มต้นเนี่ย POCO F6 นะครับ เหลืออยู่ 11,890 นะทุกคน แล้วก็ตัว Pro เนี่ยอยู่ประมาณ 14,890 นะครับ อันนี้เป็นการหักโค้ดส่วนลดแล้ว ตัว Pro กับตัวธรรมดาเนี่ยจะแยกแอปลงนะครับ ตัว Pro จะอยู่ใน Shopee แล้วก็ตัวธรรมดาที่ LAZADA นะครับ แล้วก็อีกประมาณสัก 1-2 เดือนนี่แหละนะ ก็เดี๋ยวจะมารวมกันอยู่ในแอปเดียวนะครับ เหมือนอย่างที่เคยเป็นนะ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูราคาก่อนนะ ถ้าใครอยากได้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะสั่งเหมือนกันนะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้เป็นตัวแรกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยสั่งตัว Pro นะ ตอนนี้เนี่ยราคาเหลืออยู่ 11,990 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรม8 ROM 256 นะ ซึ่งเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เก็บโค้ดนะ เนี่ยสังเกตนะครับ จะเขียนว่าคูปอง นี่เมื่อเราเข้ามานะครับ จะเป็นคูปองอย่างนี้นะ ปึ๊บกดเข้าไป เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเก็บให้หมดเลยนะ นี่ ซึ่งจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นลด 700 บาทนะครับ อีกอันหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนนะ น่าจะใส่ไว้ในของผมแล้วแหละ อ่ะปึ๊บกดซื้อเรียบร้อยนะครับ นี่มันจะลดให้เลยนะ ใครมีเหรียญก็ลดไปได้อีกนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นแรม8 ROM 256 นะ ราคาที่ได้เนี่ยประมาณ 11,800 แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวแรม 12 ROM 512 จิกนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยจะลดสูงสุดอยู่ที่ 1,200 นะ หลายคนส่วนใหญ่เนี่ยก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าได้ความจุที่โคตรเยอะเลย โอเค 3 2 1 ก็เดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับ เราจะเจอกับโค้ดนะครับ นี่ลด 1,200 ขั้นต่ำ 14,900 นะครับ เราก็กดรับแล้วเราก็กดซื้อได้เลย ถ้าใครหาไม่เจอเนี่ยผมแปะลิงก์ร้านไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านล่างใต้คลิปเลย พอกดเข้ามาปุ๊บเราก็จะได้ราคา 13,339 บาทนะครับ จบไปนะครับสำหรับตัวธรรมดา ต่อมานะครับเป็นตัวโปรนะ ขั้นแรกเนี่ยผมจะให้เพื่อนๆเก็บโค้ดก่อนนะครับ มันจะมีโค้ดนะครับ Shopee Mall นี่เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงมาตรงนี้ครับ หรือว่ากดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะ นี่เพื่อนๆจะเจอโค้ดลดตรงนี้ครับ ลดอีก 500 บาทนะครับ เป็นเพิ่มไปอีก 500 บาทนะครับ นี่ขั้นต่ำ500 ลด 10% สูงสุด 500 นะครับ อันนี้เนี่ยเราก็ได้ใช้แบบเต็มๆเลย ก็อย่าลืมกดเก็บนะ อันนี้คือผมกดเก็บแล้วนะครับ มันถึงขึ้นแบบใช้โค้ดนะ พอเรากดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเข้าไปที่หน้าสินค้า POCO ได้เลย ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเหมือนเดิม กดได้ง่ายๆนะครับ ด้านล่างใต้คลิป เมื่อกดมาแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัว1เทราไบต์หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็กดซื้อโดยใช้โค้ดนะครับ นี่1เทหมดแล้ว ตัวที่ผมเดานะครับ ก็น่าจะเป็นตัว 12บวก256 ตัวนี้นะ น่าจะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็กดไปปุ๊บ นี่ ใครอยากผ่อนนะครับ ก็สามารถกดผ่อนได้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีวงเงินใน SPay นะ สามารถผ่อนได้ตรงนี้เลย เมื่อกดซื้อแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆเนี่ยติ๊กโค้ดร้านด้วยนะครับ นี่จะลด 600 นะ แล้วก็โค้ดที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะครับ จะลดเพิ่มอีก 500 บาทนะทุกคน เราก็กดใช้ปุ๊บ นี่ใช้ปุ๊บ เรียบร้อยครับ ได้ราคา 1,890 บาทนะครับสำหรับตัว POCO F6 Pro นะครับเป็นราคาเริ่มต้นนะ ถ้าใครอยากได้ความจุแล้วก็อยากได้แรมเพิ่มเนี่ยก็เพิ่มเงินขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราคานะ แล้วก็สเปคนะครับความต่างเนี่ยหลักๆเลยนะครับ ตัว Pro เนี่ยจะได้เรื่องของจอ 2K นะครับ จอเป็นแบบ 4 AMOLED นะครับ ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 4,000 nit นะครับ เป็น Snapdragon 8 Gen 2 นะ กล้องนะครับ เป็นเซนเซอร์ Light Fusion 800 นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล เรื่องของกล้องอะไรเนี่ย ตัว Pro ก็จะเหนือกว่านะครับ ประเภทของแรมและรอมเนี่ยก็เป็นประเภทเดียวกันนะ แล้วก็ได้ชาร์จไวนะครับ 120 วัตต์เลยตัวนี้ แต่ตัวนี้เนี่ยได้เป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.3 นะ ตัว F6 เนี่ยได้เป็น 5.4 นะครับ แล้วก็ตัว F6 เนี่ยจะมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP64 นะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็น้ำหนักนะครับจะเบามากๆนะ อยู่ที่ 179 กรัม ในด้านของ POCO F6 Pro เนี่ยจะได้เป็น Wi-Fi 7 นะครับ หลักๆเนี่ยก็จะเหมือนกันเกือบหมดเลยนะครับ แต่ตัว POCO F6 Pro เนี่ยจะหนักกว่านะทุกคนเนี่ย 209 กรัม เผื่อหลายคนสงสัยนะครับว่า Snapdragon 8s Gen 3 กับ 8 Gen 2 เนี่ยต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมเคย test ไว้แล้วนะ เครื่องที่ผมใช้ test นะครับ จะเป็น iQOO Z9 Turbo แล้วก็ iQOO Neo 9 นะครับ iQOO Neo 9 เนี่ย 8 Gen 2 นะ คะแนน AnTuTu นะครับ 1,600,000 คะแนน ส่วน iQOO Z9 Turbo เนี่ย 1,490,000 คะแนนนะครับ ถ้า test ดีๆเนี่ยก็ได้ประมาณ 1.5 ล้าน นะคะแนน CPU แล้วก็ GPU เนี่ยของ 8 Gen 2 เนี่ยจะได้เยอะกว่านะครับ หลักๆเลยคือทั้ง GPU แล้วก็ CPU เนี่ยจะได้เยอะกว่านะครับ อันนี้เนี่ยเป็นผล test การใช้งานจริง เอามา test จริงๆนะครับ ได้ตามนี้นะทุกคน ถ้าถามผมเนี่ยว่าเอาตัวไหนนะครับ ถ้างบถึง POCO F6 Pro ก็จัดตัว Pro ไปเลยนะครับ จบดี แล้วก็ถ้ามีงบหมื่นต้นๆหมื่นกลางๆ นิดหน่อยนะครับ ก็จัดเป็นตัว F6 ก็ได้นะครับ เพราะว่า CPU เนี่ยก็แรงกว่า 8 Plus Gen 1 แต่ไม่เกิน 8 Plus Gen 2 นะครับ อาจจะต้องรอแบบ Optimize ดีๆ นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสั่งเครื่องนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่ากี่วันเนี่ยของจะมาถึงนะทุกคน โอเค ถ้าใครอยากสั่งซื้อเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ